สวัสดีครับ ช่องตองพรพรหมครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เมื่อเราขึ้นคลิปใหม่ ท่านจะได้รับข้อมูลที่ถูกตรงฉับไวข้อมูลเป็นมิตรกับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่าน ต้องช่องตองพรพรหมครับ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดเลือกทั้งหมดด้วยนะครับ วันนี้ 21 ตุลาคม 2564 ครับ นำข่าวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมาเล่าให้ฟังครับ พรุ่งนี้กดเงินสด 200 บาทนะครับสำหรับผู้พิการ ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ย้ำ เฉพาะผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับ กดเงินสดได้ 200 บาทนำบัตร ไปกด ที่ตู้ ATM ธนาคารกรุงไทยครับ ส่วนเวลาเงินเข้าครับ เราไม่ได้ถามหน่วยงานภาครัฐมา เนื่องจากมีความเกรงใจหน่วยงานภาครัฐพอสมควร เราได้ติดต่อสอบถามไปยังศูนย์บริการลูกค้าสัมพันธ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ในเรื่องเลื่อนหรือไม่เลื่อน เขาตอบว่าไม่เลื่อนก็รู้สึกขอบคุณเขาแล้วนะครับ ก็ มันไม่ได้ถามต่อเนื่องไปว่าเวลาที่เงินเข้าจะเวลาเท่าไหร่ ซึ่งถามไปเขาก็เคยถามไปงวดก่อนๆครับ เขาไม่ตอบ เขาก็ตอบว่าได้ ตอบได้เฉพาะว่าวันที่ไหนเงินเข้าแต่เวลาไม่ได้ ตอบได้ถึงขนาดนั้นนะครับ เพราะมันเป็นระบบอัตโนมัติที่เขาสร้างไว้นะครับ สรุปนะครับ 22 ตุลาคม 2564 ถึงแม้ว่าจะเป็นวันหยุด ก็ไม่มีการเลื่อนการจ่ายเงิน 200 บาทเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้ผู้พิการนะครับ เพราะฉะนั้นผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็รอไปกดเงินได้เลย ในวันพรุ่งนี้ 22 ตุลาคม 2564 นะครับ ส่วนเวลาเงินเข้ารอฟังที่ช่องตองพรพรหมครับ เวลาเงินเข้าบัตรปุ๊บ เราจะทำคลิปแจ้งปั๊บเลยนะครับ เพราะว่าเรามีทีมงานที่เช็ค ระบบอยู่ว่าเงินเข้าเมื่อไหร่เราจะรู้นะครับ เมื่อรู้แล้วเราก็จะทำคลิปแจ้งเลย ก็รอดูคลิปที่ช่องตองพรพรหมได้นะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ